สวัสดีครับ ห่างหายไปจาก ช่อง YouTube สนานเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับ พอดีวันนี้นะครับ ก็มาเผย เคล็ดลับนะครับ เกี่ยวกับ ทำยังไงนะครับ ให้มะละกอนะครับ หนึ่งต้นเนี่ยนะครับ มี กิ่งก้านสาขาได้เยอะๆนะครับ อันนี้ผมเป็นการ ค้นพบโดยบังเอิญนะครับ ตอนแรกนะครับ ต้นมะละกอต้นนี้นะครับ มันลูกมันสวยเนาะครับ แล้วก็มีขนาด ลำต้นที่สูงนะครับ กะว่านะครับจะทำให้ต้นมันเตี้ยๆนะครับ โดยการที่ ใช้มีดนะครับ เสียบ ตรงกลางต้นนะครับ เสียบให้มันทะลุนะครับ แล้วก็กะว่า จะบิดนะครับ จะบิดต้นเพื่อที่จะโน้มให้มันต่ำลง แต่ปรากฏว่าต้นมันใหญ่นะครับ บิดแล้วมันทำท่าเหมือนจะหักนะครับเนี่ยฮะ มันทำท่าเหมือนจะหัก ผมก็เลย โน้มกิ่งนะครับ แล้วก็ไปทาบไว้ที่รั้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจ นะครับ จากที่ว่าจะให้มันเตี้ย มันก็เตี้ยจริงๆครับ เตี้ย ขนาดรั้ว ก็เลยกะว่า เดี๋ยวจะลอง ทำการตอนกิ่งดูนะครับ ก็เลยใช้เทคนิคการตอนกิ่งตามที่ท่านเคยเห็นใน YouTube ก็คือการผ่านะครับ ผ่าข้าง แล้วก็เอาไม้เสียบนะครับ แล้วก็ใช้ตุ้มตอน กาบมะพร้าวธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ รากเต็มเลยนะครับ นี่ระยะเวลา1เดือนนะครับ แต่สิ่งที่ผมได้มาก็คือนะครับ สังเกตที่เรารอยผ่าไหมครับ กลายเป็นว่ามะละกอนะฮะ มันจะแตกกิ่งนะครับ ตาม รอยผ่านะครับ เยอะมากเลยนะครับ จะทำให้มะละกอนะครับ เป็นทรงพุ่มนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ น่าจะเกิน 5-6 ยอดนะครับเนี่ย นะครับ กลายเป็นว่าเราได้ค้นพบวิธีการที่ ทำให้มะละกอนะครับ มี ยอด ขึ้นเยอะๆเลยนะครับ ภายในต้นเดียวนะครับนี่นะครับ ส่วนตุ้มตอนนะครับ ผมก็จะตัดแล้วก็จะเอาไป ปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ต้นมัน เล็กลงนะครับ เตี้ยลงนะครับ ไม่ใช่เล็กลงนะครับ เตี้ยลงนะครับ ซึ่งเป็นมะละกอที่ ทานผลสุกอร่อยมากนะครับ พันธุ์นี้นะครับ เคล็ดลับดีๆนะครับพอดี เจอโดยบังเอิญนะครับ นี่นะฮะ คือเราผ่ามันแยกออกจากกันนะครับมะละกอถ้ามันกลัวตายใช่ไหมครับ พอมันกลัวตายปุ๊บ มันก็พยายามที่จะแพร่เผ่าพันธุ์ของมันเนาะเพื่อให้เกิดขึ้นมานะครับ ก็จะเกิดยอดใหม่ขึ้นหลายๆยอดนะครับ นะครับ หลังจากที่ผมเจอ ต้นที่ทำเมื่อกี้แล้วนะครับ ผมเลยลองทำ กับต้นมะละกอต้นอื่นๆนะครับ สังเกตไหมครับเนี่ยฮะผมใช้ไม้แทงให้มันทะลุ นะครับลำต้นเลย สังเกตไหมครับ มันก็จะมี ยอดมะละกอนะครับ ที่แตกออกมาจากบริเวณที่จุดที่เราแทงตรงนั้นนะครับ เป็นการบังคับให้มะละกอนะครับ ออกยอดข้างๆนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใช้วิธีเดิมนะครับ เนี่ยผมแทงเข้าไปนะฮะ แทงเข้าไป สังเกตไหมครับ มันก็จะแตกมาใหม่ แตกยอด ข้างๆขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่ามะละกอยิ่งนานไปนะครับ มันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำให้เราเก็บกินลำบากนะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ใช้ ไม้นะครับตอกกลางลำต้นนะครับ เดี๋ยวมันก็จะสร้างยอด ออกมาข้างๆนะครับ เพราะมันกลัวตายนะครับ โอเคนะครับ ลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ